กี่หลานะครับ
วันนี้ 20 this is 20 What do you think 20
<laughs> โอเคโอเค 22 from there from there.
โอเค เดี๋ยวเดินดูให้
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
22จริงด้วยครับคุณผู้ชม visualization you hear that a lot นะฮะ
Yes.
มันคืออะไรครับ
เหมือนเห็น flight ที่จะออกไป
ครับ
เราก็จะนึกภาพการตีของเราได้ง่ายขึ้น Okay, a little low, not bad.
อันนี้ top นิดนึง
A little
วันนี้เราจะดูครับว่า54ตัวอื่นที่โปรดอนเอามาจะเป็นอย่างไรแต่ห้ามดูครับ
โอ้ยอันนี้ก็เสร็จเลยครับ <laughs>
โปรดอนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่นฮะ
โอเคครับ
Softer hand
ทำไมนี่มันอันนี้มันเหมือนมันไปเลยเนาะ
มันปึ๊ดไปเลยใช่ไหมครับ You can have a look, you can have a look. We're done, we're done,
เดี๋ยวเราเฉลยเดี๋ยว
we're done, we're done.
ด้วยกันเลย
แต่อันเนี้ยเห็นเลยว่า
ครับ
bounce มันหิ้วให้ถูกไหมครับ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
ตัว Mission to the Pros Season 2 by Ajarn Chris Episode 2 ของนะฮะ Turf Interaction กับโปรดอนและ Titleist SM10 นะครับคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้เราก็เปลี่ยนจากจุดครั้งที่แล้วนะฮะมาที่จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้แต่เราจะไปตรงกลางเนาะโปรดอนเนาะ
ครับผมกี่หลานะครับ
วันนี้ 20 this is 20 What do you think 20
<laughs> โอเคโอเค 22 from there, from there,
โอเค เดี๋ยว เดินดูให้
from here, about here.
เราจะตีจากตรงนี้ผมว่าผมไปเลยดีกว่า
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
22จริงด้วยครับคุณผู้ชมแหม
ผมมองจากตรงนี้ผมนับผิดอยู่เหมือนกัน
แล้วครับ
<laughs> ครับ
งวดหน้าออกเท่าไหร่คุณช่วยบอกผมด้วยนะ
ถ้ารู้นี่ผมใส่เต็มแม็กเลยครับผม
นะฮะ ใช่นะฮะแหมนะครับรอบที่แล้วนะครับในการเล่น pitching นะฮะก็ถูกเหมือนกันนะครับดังนั้นอยากจะบอกนะครับคุณผู้ชมครับว่าเทคนิคในการชิปหรือการ pitch เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องรู้เรื่องของ distance กันก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ว่าเราจะไป distance แบบไหนใช่ไหมนะครับว่าอันนี้เราจะชิปไปประมาณ20หลาละ22หลานะครับ
ใช่ มีเนินขึ้นเนินลงเนิน
มีเนินขึ้นเนินนิดนึงแต่ let's just say ก็ it's a 20 yard
around there.
ก็ 20 yard chip แล้วกันซึ่งแน่นอนครับก็คือการ pitch ก็คือครั้งที่แล้วนะครับมันก็จะเป็นการโยนลูกให้สูงแล้วลูกจะอยู่ในอากาศนานแล้วอาจจะตกบนพื้นกรีนน้อยหน่อยนะครับก็คือ spin ก็คือมันก็จะ
spin หน่อย
pitch นี่นะฮะแต่ถ้าการชิปในวันนี้นะครับก็คือเราอยู่ใกล้กรีนแล้วนะครับแล้วเราก็จะให้มันพยายามเขาเรียกว่าขึ้นไปบนกรีนให้เร็วที่สุดแล้วก็คือให้วิ่ง
ครับ วิ่งเข้าไป
ให้เยอะที่สุดนะครับแต่ก็แล้วแต่คนชอบอีกนะฮะ
ใช่ครับ เลข7ก็ได้
เพราะบางคนอาจจะชอบเหล็ก7อะไรเงี้ยแต่ผมไม่เคยที่จะไปถึงเหล็กแล้วก็บอกต้องชิปด้วยเหล็ก9เหล็ก8แค่จะซ้อมด้วยพวก
ใช่ครับ นี่ครับ
pitching wedge พวกนี้ก็แค่นี้ก็ไม่มีเวลาแล้ว I don't know what I'm doing
control ball speed ยาก
ใช่เพราะบางทีเหล็ก9ปุ๊บก็ปุ๊บมันก็ไปของมันเลย
มันเป็นยุคด้วยแหละผมว่าเหมือนสมัยแจ็คนิคลอสสอนว่าเหล็ก7ชิปได้กรีนสมัยนั้นไม่ได้แน่นไม่ได้เร็วขนาดนี้
ครับ คือจะบอกกับคุณผู้ชมว่ามีคนเพื่อนผมเลยนะฮะก็จะบอกว่ามึงจะซื้อ
ครับ
Vokey 46 ทำไมใช่ไหมนะครับผมบอกว่า2เหตุผล So Vokey 46 ที่ผมมีเนี่ยนะครับ ก็คือ 1 มันก็เอามาเป็น gap ของ pitching wedge เพราะผมใช้เหล็กที่มันอย่างเช่น ผมใช้เหล็ก T 200เนี่ย มันก็จะเป็น pitching wedge 43 so มันก็จะ
43
gap ของมันมันก็จะประมาณ 10 10 หลา 12 หลาเนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุผลที่ 1 นะครับ กับ 2 ที่ผมมีนะฮะ pitch ไอ้46 pitching wedge ของ Vokey เนี่ย
ครับ
เพราะผมก็ยังต้องการที่จะมี wedge ที่ผมสามารถที่จะชิปไปธงนู่นน่ะใช่ไหม
วิ่งเข้าไปได้
วิ่งก็ไปอีกเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆ แถมอีกอันนึงก็คือ เราจะรู้อย่างเช่นครั้งที่แล้วว่า pitch เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ58นะ58เราจะ carry ที่ประมาณ 40 หลา ผมก็จะรู้ว่าถ้าผมใช้ตัว 46 เนี่ย แล้วก็คือ the same swing นะครับ ก็คืออย่างที่โปรดอนพูดเป๊ะๆแล้วครับ ก็คือ swing เดิมนะฮะ แล้วก็คือง้างก็คือไปแค่ 50 50 แบบนี้นะฮะถ้าเราใช้
ครับ
58 มันจะไป 40 ถ้าใช้ 40 46 มันจะไปได้ถึง 70
ง่ายๆถูกไหมครับ
แน่เข้าใจไหมฮะ แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะต้อง
ง่าย
pitch และ chip กันยังไงนะครับ
ๆใช่ครับ
ซึ่งผมก็ทำถูกใช่ไหม I'm on the right track ใช่ไหม
ว่ามันทำให้เราเล่นง่ายถูกไหมครับ
ถูกไหมฮะ
Why not?
ใช่ เพราะว่ามันก็คือ your game below 100 yards เนี่ยนะครับ มันจะต้องรู้แล้วว่าเราจะทำอย่างไรเนาะ
ใช่
ดังนั้นครับโปรดอนวันนี้เราจะมาเล่นเรื่องของการชิปข้างกรีนไปที่ธงกลาง
ครับผม
นะครับโปรดอนบอกประมาณ 20 22 หลาเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าประมาณสัก 20 หลาเนี่ยวันนี้ผมเอามาทั้ง 2 ตัวนะครับ ที่ผมมีที่ทำกับโปรไก่ก็จะมี 50 แต่ 12F แล้วก็มี 54S ด้วยตอนนั้น
10S โอเค
เราคุยกันว่าเราเอา 54S ก็อาจจะช่วยได้นะครับนะฮะเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าผมชิปด้วย 2 ตัวนี้เป็นอย่างไร แล้วหลังจากนั้นโปรดอนก็จะเริ่มทำ blind test กับผม
ครับผม
เอา 54ตัวอื่นๆนะฮะของ
ใช่ครับ
Vokey มานะครับ
มาให้ลองเล่น
ใช่มาลองเล่นว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็
ครับผม
วันนี้จะเห็นได้ว่าลายหญ้าก็จะเป็นลายหญ้าที่
มี
เหมือนจะทวนหญ้าย้อนหญ้านิดนึง
มันจะ swirl นิดนึงใช่ไหมครับมีย้อนบ้างมีขวางบ้าง
นะครับนะฮะ นะครับใช่นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของลูกอยู่เหนือเท้านิดนึงด้วย
ใช่ครับ
อาจจะต้องมีการ choke down นิดนึงไหม
ก็ง่ายกว่าสมมุติถ้าจับยาวแล้วมาลูกมันใกล้ตัวมากขึ้นอันตรายถูกไหมครับเราหาตาม
นิดนึงใช่ไหม ครับ
radius ของเรา
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับก็คือเราต้องมาพอเราดูมาจากข้างหลังปุ๊บเฮ้ยลูกอยู่เหนือเท้าที่เราจะยืนเนี่ยมันอาจจะต้องมีการ
ใช่ครับ
choke นิดนึงให้มันมีการ compensate นิดนึงหรือเปล่าเนี่ยนะครับใช่ไหม
แต่เหมือนตรงนู้นคือเท้าซ้ายสูงกว่าเท้าขวานั่นแหละครับ
อันนี้ก็จะคนละลายแล้วดังนั้นการดูนะก็เรียกว่ามุมของลูกกับมุมของการยืนของเรานั้นสำคัญเหมือนกันนะครับโอเคผมใช้
ครับผม
54 10S ของผมก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
มาลองดูว่าเป็นยังไง
เห็นอะไร what suits your eyes it's gonna be the best
ครับ ได้แล้วเดี๋ยวโปรดอนก็มาลองของโปรดอนเนาะโอเคขอโทษขอโทษครับมาโอเคครับมาอีกหนึ่งเรื่องครับโปรดอนที่ผมลืมพูดไป
ได้ครับผม
visualization you hear that a lot นะฮะ
Yes
มันคืออะไรครับ
เหมือนเห็น flight ที่จะออกไป
ครับ
เราก็จะนึกภาพการตีของเราได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับเหมือนบางคนบอกตีพุ่งดี loft
ครับ ครับ
ตีเสย open face อะไรเงี้ยครับก็ช่วยได้ถ้าเราเห็นเนินขึ้นเนินไปแล้วลงเนินเราจะตีตกตรงไหนด้วยส่วนสูงแค่ไหนวิ่งแค่ไหน
อ่าฮะ ครับ
ratio แบบตก1ใน3ตก2ใน3อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับก็อยู่ที่ loft อะไร
โอเคโอเค เข้าใจ
ที่เราจะเล่นอีก
โอเค ก็นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการชิปหรือการ pitch ที่สำคัญมากนะครับ และ actually every shot in golf เลย
Every shot, yes.
ก็คือสมองซีกขวาเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่ามันเป็นสมองเรื่องของ visualization imagination เนี่ยนะครับ เราใช้แล้วก็สมองซีกซ้ายเนี่ยดูแล้วว่าโอเค 22 หลานะครับ ลมทวนลมนะฮะมี slope นิดนึงเนี่ยนะครับ มีคนเก็บลูกอยู่ไม่ใช่นะฮะก็คืออันนั้นไม่เกี่ยวเนาะนะครับ
อันนั้น
มี slope นิดนึงเนี่ยนะครับ แล้วพอเราก็ evaluate ว่าโอเค ข้อมูลตรงนี้ย้อนหญ้านิดนึงเนินมันยกขึ้นมาหน่อยนะฮะ อันนั้นคือสมองซีกซ้ายคือเก็บ information หมดปุ๊บ หลังจากนั้นที่เราจะต้องทำนะครับก็คือต้องมี imagination และสมองซีกขวาเข้ามาทำงาน หลังจากนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะ get the feeling อ่ะใช่ไหมว่า feeling ของสิ่งเนี้ยกับภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นอย่างไร
เราเห็นพารามิเตอร์แล้ว เรา analyze มาแล้วเราก็สร้างภาพที่เราจะเล่นช็อตนี้ไปกับเนินมัน
ใช่
Okay, a little low, not bad.
อันนี้ top นิดนึง
A little low ใช่ Low on the face.
อันนี้ top อันนี้ top นิดนึง top นิดนึงเพราะอะไรครับ ผมอาจจะ choke มากไปหน่อยหรือเปล่า
หรือเก็บขึ้นเร็วไปหน่อย
อาจจะยกตัวเยอะไปนิดนึง
ครับ
มันมีได้สองแบบนะครับ อาจจะยกตัวไปหน่อยนะฮะ หรือว่าอาจจะ choke ลงไปหน่อย
มือ radius เดิมไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ตกลายไหม
อันนี้นะฮะไม่ถึงเพราะอะไรครับโปรดอนเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะ เพราะว่าเราต้องการที่จะโยนไปที่เนิน แต่เมื่อกี้ผม decelerate ครับ
แล้วมันก็ขวาไปหน่อยด้วยตอนเริ่ม start line อาจจะขวาไปนิดนึงครับ
โอเคนะฮะ
start line ดีขึ้น
ใช่ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันฮะ ก็คือมันจะชิปชึกนิดนึงเพราะอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวโปรดอนกับผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
Better, nice.
โอเค อันนี้ได้ละ
จานจานตกลายล่าง
ฮะ
ตกลายล่าง
ตกลายล่างก็ถือโอเคไหมเหรออันเนี้ย
มีสิทธิ์ลงไม่มีสิทธิ์ลงใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> ใจร้ายปะ
ใจร้าย โอเค ผมว่าผมรู้แล้วเมื่อกี้มันอาจจะชึกนิดนึง เพราะว่าอาจจะ decelerate หรืออะไรหลายๆอย่างไม่มันย้อนหญ้านิดนึงนะ
มีย้อนหญ้ามีอะไร ใช่
ดังนั้นอยากจะบอกนะครับว่าลายนี้ย้อนหญ้าครับคุณผู้ชมครับ ลายย้อนหญ้าเนี่ยยิ่งต้อง commit
Yes.
เมื่อไหร่ที่เรา decelerate ก็คือผ่อนนิดนึงนั่นนะฮะ มันดูดเลยใช่
ไม่ได้เลย
ใช่ มันดูดเลยครับนะฮะ แล้วผมว่านะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นกอล์ฟเนี่ยนะครับ คือการผ่านไม้ไปที่ลูกเนี่ย มันต้องเป็น on the acceleration อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็น full shot หรือแม้กระทั่งเรื่องของ chip หรือ putt นะเอ้ย putt ด้วยแบบ pitch กับ chip แล้วกันเอา putt เอาออกไปก่อน แต่เรื่องของ pitch กับ chip มันต้อง acceleration แล้วเมื่อไหร่ที่คุณ slow down ปุ๊บเนี่ย แล้วหญ้ามันเป็นย้อนหญ้าตรงนี้ด้วยนะฮะ มันก็พร้อมที่จะมันก็ดูดแล้วมันก็จะไปไม่ถึงแบบเมื่อกี้ทันที
low point มันเปลี่ยนทันทีถูกไหม
ใช่นะครับ To be honest, but on the S when we tried it over there, it wasn't the best. I don't know why I got this one นะครับ but maybe that time it was good. ตอนนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดี
Time change.
นะครับวันนี้เราจะดูครับว่า 54 ตัวอื่นที่โปรดอนเอามาจะเป็นอย่างไร แต่ห้ามดูครับ
โอ้ยอันนี้ก็เสร็จเลยครับ
โปรดอนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู่นฮะ
โอเคครับเอาละครับก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมผมรู้อยู่แล้วนะว่าก้าน X100 นั่นนะครับ standard
ถูกต้องครับถูกต้อง Apple to Apple ตอนกลาง
length นะ ฮะ Apple to Apple แล้วนะครับก้าน X100 standard loft standard lie standard length นั่นนะครับ 3L ที่ต้องดูให้ดีนะครับ
Yes.
lie และ length นะครับเราวัดกันมาหลายรอบแล้วว่าของผมคือ standard
เล้งที่เขาต้มมาป่ะครับ
ไม่ฮะนั่นมัน length นั่นมันซุปครับผมเนี่ยนะฮะแม่เดี๋ยวก็จะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่เลยนะฮะโอเคไปเราลองดูนะครับ
Nice. That's the sound of the CG of the club doing the part, right?
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
รู้สึกได้ครับว่าตัวนี้เข้าดีกว่า
ลายบนและถูกไหมฮะ
ใช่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 
เหมือนพัดหล่นหล่นลายล่างคือแบบ no chance แต่ไอ้นี่ลายบนมันมี chance ที่จะพลิกลง
ครับ
เยี่ยมครับอาจารย์
พูดเลยครับคุณผู้ชมครับว่าการเลือกนะฮะ bounce กับ grind เนี่ยสำคัญมากจริงๆครับ
Okay. A little duffy, right? It grabbed.
โอเคโปรดอนเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ what happened? I think ผมคงจะ steep ไปนิดนึงด้วยไหม
มันลึก มันลึกไปหน่อย ใช่ครับ steep, yeah.
For me pilot เอาเครื่องบินลง landing ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Steep ไปหน่อย
เราคือเรียกว่า land แบบตึ้งนะครับผู้โดยสารเนี่ยโอ้โห
สะเทือนฮะ
นะฮะ
ขึ้นมือไหมครับ ขึ้นมือไหมครับ
landing ไม่ดีนะฮะ แล้วสองก็คือพอ landing ไม่ดีนะมัน
ครับ
steep ไปนิดนึง แล้วมาเจอลายย้อนหญ้ามันก็เลยดูด
grab หมดเลย
แต่พอ grab ในที่ส่งอาหารนะ
นะครับผม
ครับ grab แปลว่ามันกระชากหรือมันจับไว้นะฮะ
ใช่ครับ
มันก็ยังไป ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ได้มากกว่าเมื่อกี้ ผมรู้สึกเมื่อกี้พอมันโดนดูดมันดูดไปเลยครับนะฮะ
ใช่ครับ คือรู้สึกได้เลยถูกไหมครับ
ใช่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 โอเค ได้ครับ
เยี่ยม เยี่ยม I like that one.
อันนี้อาจจะเลยไปนิดนึงเพราะว่า
But you kind of go through it.
land พอ landing มันจะเยอะไปหน่อยนะครับ โอเค I think I know that one now.
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ได้ละได้ไอเดียแล้วเนาะ
We're done.
เอาเฮ้ยมันคุณมีตัวอื่นไม่ใช่เหรอเฮ้ยคุณให้เกียรติ Vokey เขาหน่อยแหม
<laughs> นี่ครับจาน
ครับผม
ครับผม
และนี่ก็คือเวชตัวที่ 3 ของ 54 นะครับโปรดอน
ครับผม
โอเคครับ จะเป็น lie และ grind อะไรไม่รู้ ลองดู feeling ก่อนสิครับปึ๊บโอเค accelerate
Yes, please.
accelerate แล้วก็ use the bounce นั่นเองครับ
Not bad, not bad.
โอเค เมื่อกี้
ครับ
ออกขวานิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีการ aim direction ก็สำคัญนะฮะ direction ก็สำคัญ โอเค because มันต้อง see the picture ว่ามันต้องตกบนเรือนี้แล้วก็ไหลลงไปทาง ขวาเนาะ
You can step back, see down the line.
ใช่ การ aim ก็คือการเล็งนะครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืมเผื่อใครยังไม่ทราบก็ต้องหา intermediate target ก็จะแปลอะไรครับ อย่างเช่น อันเนี้ยผมอาจจะใช้ใบไม้ อันเนี้ยนะฮะมาเป็นนะฮะเขาเรียกว่า intermediate target ก็จะแปลว่าเป็นเป้ากลางระหว่างเป้าจริงที่เราจะไปเนาะนะครับ เราก็จะได้เหมือนรู้โอเค เราตีตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ให้นะฮะลูกมันลอยไปที่เนินนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ
หรือถ้าเอาให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเหมือนนิ้วสองนิ้วหน้าลูกจากใบไม้มาแล้วเราหาหญ้าอีก
ครับ
มันก็จะมองง่ายขึ้นถูกไหมครับ
เอาให้ใกล้กว่านั้นอีกเนาะ
ใกล้ตากว่าเดิม
ให้ใกล้กว่านั้นอีกก็ได้นะฮะ โอเค อันนี
Pretty good, pretty good.
้ผมรู้ว่ามันย้อนยากก็เลยพยายามจะยกขึ้นมานิดนึง
<laughs>
แต่ก็ it worked out
Yes,
ใช่ไหม
pretty nice, pretty good, right?
โอเค accelerate เร่ง แล้วก็ use the bounce อันนี้จะเห็นได้ครับว่าผม
นิดนึง
อาจจะเรียกว่า
Chunk and run
steep ไปนิดนึง
แต่ก็ยัง
แต่มันก็ยังไปได้
pivot ออกไป
มันก็ยังไปได้
แบบเห็นเลยว่าหลังลูกนิดนึง แต่ว่าเวลาใช้
ครับ
bounce เราตีหลังลูกได้ถูกไหมครับ
ใช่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 
แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ข้างหลุมอย่างนี้เลยนะ
ใช่นะฮะใช่ใช่ใช่โอเค
<laughs> อันแรกกับอันสองอันไหน feel ดีกว่ากันครับ
ผมชอบอันแรกมากกว่ากัน
โอเค
แต่ที่ไม่ใช่ของผมนะ
โอเค
ผมว่าตัว S ไม่ผมรู้สึกมาสักพักแล้วว่าตัว S maybe not
โอเค
นะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็น Wedge 54 ตัวที่ 4 นะครับประดอน
ครับผม
เราลองของผมแล้วคือตัว S ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ดีแต่อาจจะยังไม่ได้ดีสุด แล้วเราก็ลองอีก 2 ตัวไปแล้ว เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะฮะโอเค
ครับผม
เราเอามาแค่อีก 3 ตัว
เทียบกันใช่ครับ
ก็คือทั้งหมดก็คือ 4 แหละนะครับเราจะได้รู้นะว่าเป็นยังไง
ถูกต้องครับ
โอเค ไปครับ ลองดูเหมือนเดิม
Better.
อันนี้ A ไม่ดี
Okay. You have to try to
ใช่มัน I have to really hit it
relieve it, right? อ่า
แต่มันก็ไปของมันอยู่ดีอ่ะ
คือมันต้องพยายามจนมันล้นไป Softer hand
ทำไมอันนี้มันเหมือนมันไปเลยเนอะ
มันปึ๊ดไปเลยใช่ไหมครับ
เออ
You can have a look. You can have a look. We're done.
เดี๋ยวเราเฉลยเดี๋ยวเราเฉลยเดี๋ยวเฉลยด้วยกันเลย
We're done. We're done.
ผมดูเลยแล้วกันนะ ตัวนี้
อันนี้คืออันล่าสุดเลยถูกไหมครับโอเค
ใช่อันนี้คือนะครับ อันล่าสุดเลยนะ
Hello.
It's the same one
<laughs>
อันเดียวกันกับของผมเลย
แต่อันก่อนหน้านี้
แต่อะไร
อันแรกสุดที่เป็นของผม อันนี้คืออันที่สามถูกไหมครับ
ใช่ใช่
อันแรกสุดที่เป็นของผม อันที่สองของผม
ใช่
ชอบอันไหนมากกว่ากันครับ
ก็คือทั้งนั้นเราก็จะตัดเพราะว่าตอนนี้เราลอง S มา 2 ตัวแล้ว
ใช่ครับ
S ของผมนะฮะ แล้วก็
โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าอันนี้เป็นอะไร
ใช่แล้วก็ S ของโปรดอน
ครับ
ซึ่งอันนี้คือภาษาอังกฤษเลย apples for apples ของแท้เลยนะฮะ เพราะมันก็คือ
แท้แท้
S กับ S เลย
ใช่ครับ
ซึ่งผมก็รู้สึกมาสักพักว่าเออตรงนี้มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ส่วนเรามันก็เลยต้องกลับไปดูไอ้2ตัวแรก
โอเค confirm ใช่อันนี้ confirm
ใช่ 2ตัวแรกเนี่ยนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าเราดูตรงๆแล้วนะครับโปรดอนถ้า off the top of my head เท่าที่ผมนึกออกนะ because I know it by heart รู้แบบจากเรียกว่ารู้แบบจากใจอยู่แล้วนะครับ
ครับ
54 จะต้องมีตัว F แล้วก็ตัว D แล้วก็ตัว M ถูกไหม
ที่เราเอามาตีกันน่ะเหรอครับ
ไม่ที่มันมีที่มันอีก 3 ตัวที่เราไม่ได้ลองอ่ะใช่ไหมที่มันไม่ใช่
มีครับมี ที่ไม่ใช่ S ใช่ครับ
S อ่ะใช่ไหมเพราะว่านะครับนี่คืออีก
ครับผม
3 ตัวที่มีเนาะมีตัว D ตัว F กับตัว M นะครับ
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าครั้งที่แล้วเราตกลงกันว่าเราจะไม่เอาตัว F มาหรือเปล่าเดี๋ยวไม่รู้นะโปรดอนเอาอะไรมานะครับเพราะว่าเราคิดว่าตัว
ครับผม
F จะไปอยู่ในตัว 50 กับตัว
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
46 ผมจะมี 46 กับ 50 เป็น full sole อยู่แล้ว
full sole full swing อยู่ด้วย กันแล้ว
full sole full swing อยู่แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นมันก็จะมีตัว
ครับผม
D กับตัว M นะครับ
Yes.
I think the first one was the D and the second one was the M.
Really?
I got it switched up แล้ว
No, you're on point. First one
ครับ
D ครับ 54 D ครับ ตัวที่ 2 เป็น M
ฮะนี่นะฮะ
แต่ไอเนี่ยแอบเซอร์ไพรส์ผมนะ
ครับ
อาจารย์ตีเหมือนแบบผ่านและหิ้วออกไปได้
ใช่
ก็แบบ เอ้ย เอ้ย grind มันจริง ๆ มันวิธีเจียมันคือเหมือนกัน แต่แค่ bounce มันไม่เท่ากัน
ครับ
อาจจะชอบตอน address the ball แต่อันเนี้ยเห็นเลยว่า
ครับ
bounce มันหิ้วให้ถูกไหมครับ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
ตัว D ใช่ไหม
D ใช่
ใช่โอเค
เหมือนมีลูกหนึ่งที่แบบเห็นชัดๆเลยว่ามันลงลึก
ครับ ครับ
หลังนิดนึงแล้วลึกแต่มันหิ้วไปพอดี
แล้วมัน ไปใช่
ใช่
ต่อให้มันย้อนหญ้ามันก็ไป
ย้อนหญ้าด้วย <laughs> ใช่ นั่นแหละครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะฮะแล้วที่จริงผมเคยลองครับประดอนว่า พอ เอ๊ะผมลองอันนี้ได้ไหมไหนๆก็มาแล้วไอ้เวทของผมอยู่ไหนอ่ะอันนี้
ครับ อยู่นี่อันหนึงอยู่นี่อันหนึงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
50 หรือเปล่า
เดี๋ยวมาลองได้ไหมไอ้ผมขอลองตัวนี้นะครับไหนๆว่าปิด
54
episode อันนี้ครับโปรดอนอันนี้คือ
โอเคครับ
50 F นะ
ครับผม F12 โอเค
12 โอเค F12 นะนั่นนะครับ
โอเค
เรามาลองดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับว่านะครับเพื่อเป็นการแค่อยากจะรู้ว่าเออถ้ามันเป็น F grind ใช่ไหมครับของ 54 เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยคือ I feel it ผมรู้เลยว่า F เนี่ยมันทำได้
ได้แน่ๆ
ใช่ you could feel it มันช่วยอะนะฮะมันช่วย
You probably hit it low in the face with the 14, right? But still.
ผมรู้สึกได้เลยครับว่า F grind is a very good
ใช่
grind for me ใช่ไหม
Yes.
แล้วเราก็มีใน 46 กับ 50 แล้ว ผมก็รู้สึกว่า โอเค 54 เรามาลองเล่นอะไรเนี่ยมันมีอะไรนิดหนึ่งนะ
เปิดหน้าไม้ได้ toe down ได้เล่นอะไรได้เยอะขึ้นหน่อยล้วงล้วงได้หน่อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องนะฮะ ดังนั้นถ้าเราจะสรุปผมจะเอา 54 F ก็ได้ I think so
54 F ได้ไหมได้ เปิดหน้าไม้น้อยลงหน่อย
แต่ bounce มันเยอะนิดนึงใช่ไหม
14
มันจะ 14 ผมว่าเราไปโฟกัสที่ตัว
ใช่ครับ
M กับตัว D ดีกว่า
ก็ D เสร็จ แล้วก็ M
ที่เราดูใช่ไหมนะ
ถูกไหมครับใช่ครับก็ S เราเห็นเลยว่าหลายครั้งที่มัน grab ลงไปเลย
ใช่นะครับ
นั่นแหละครับ
so สรุป 54 ตัวไหนดี
D
D
D
นะ โอเค D
You need more bounce. Bounce is your friend, right?
ใช่ bounce is my friend
And you can see when you chunk it into the grain,
ใช่ ใช่
it still goes.
ใช่ถูกต้อง
So
ถูกต้อง but ถ้าเราจะสรุปวันนี้นะครับ ประดอนก่อนเราจะไประเบิดทรายนั่นนะครับ
ครับ
I still would like a low low bounce wedge too. So เราก็จะมีตัว M ในตัว 62 แล้วเราบอกแล้วว่า
ครับ
58 เราจะเป็นตัว D หรือตัว M ก็ได้เนาะใช่ไหม
58 เราจะเป็น K low bounce,
โอเค low bounce อยู่แล้ว
right? The higher the loft, the lower the bounce.
The higher the loft, the lower the bounce. Okay, I like that.
Easy as that. Yes.
I like that. So ผมก็มี 62 M
ครับ
แล้วเราก็อาจจะมี 58 K low low bounce เนี่ยนะครับ
six ใช่
ใช่ไหมฮะหรือ
โซกว้าง
แต่ว่าถ้าผมจะเอาตัว T because I don't know, I just ผมรู้สึกผมชอบมันตอนที่เราตีนะมันก็ได้เหมือนกันนะ
ก็โอเคก็ได้เหมือนถ้าปล่อยเอาอย่างนี้ได้ก็จบถูกไหม
ก็ยิงไปถ้าได้ ก็ได้เหมือนกันเนาะนั่นนะครับ
นั่นแหละครับ
ดังนั้นวันนี้เราสรุปแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับว่า 46 F done
มันแน่นอนอยู่แล้วมันมีอยู่อันเดียวอยู่แล้วครับ
ติ้งทิกเข้าไป มันมีอันเดียวแล้วแล้วผมก็ตีได้นะครับ
ใช่
แล้วผมชอบว่าแล้วมียิ่งดีด้วยนะครับ
ครับ
50F นะฮะ ก็
F12 มันมี F8 กับ 12
ใช่ แต่ผม มีอันนี้ 12 more bounce อันเมื่อกี้เห็นเลยว่ามัน
more bounce
clean มาก
มันช่วยเรามันช่วยเรา
มันใช่แล้วผมก็อันนี้ก็เป็น my go to wedge เหมือนกัน
Yes
54 ก็จะเป็นตัว D
ครับเปิดหน้าไม้ได้หน่อย
นะเพราะมันก็ยังมี high bounce แต่มันจะมีพวก grind ที่มันจะเป็นยังเปิดได้ปิดได้นิดนึง
more versatile
more versatile
ครับ
58 ผมอาจจะไปลองเล่นตัว K low bounce หรือว่าแม้กระทั่งตัว
ใช่ครับ
T ได้นะครับนะฮะก็ได้นั้น
ครับผม
แล้วก็ตัว 62M
อยู่แล้วมี bounce เดียวอยู่แล้วมี grind เดียวอยู่แล้ว
ก็อยู่แล้วของมันก็แล้วก็ปกติได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เราจะเห็นได้นะครับคุณผู้ชมครับว่าเฮ้ยอันนี้มัน
ใช่ครับ
amazing มากนะครับ แล้วคุณอาจจะนะครับเหมือนเดิม คนที่อาจจะมองว่าไม่สำคัญหรอกนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่จะบอกว่ากอล์ฟเนี่ยนะครับ คือถ้าเรามีเทคนิคที่ดีก็คือจาก teacher ที่ดีนะครับ แล้วเรามี tool ที่ดีจาก Titleist เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยให้เรานั้นเล่นกอล์ฟได้ดีขึ้น และอีกอันหนึงก็คือไม่ใช่แค่เล่นให้ได้ดีขึ้น แต่จะช่วยให้เราเล่นแย่ลงได้น้อยลง
อ่ะคือมัน prepare ไว้หมดแล้ว
That's the keyword แย่ลงให้น้อยลง
ใช่ ใช่ครับ
มันจะ save เราด้วย
พออาจารย์พูดนะว่าแบบไม่สำคัญ
อืม
เหมือนเอายาง slick ไปวิ่งหน้าฝนเลย
ใช่
นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าใครบอกว่าหยิบไม้ไปไหนนะครับ ผมให้เพื่อนผมเนี่ยนะครับปดอนลองตีไม้ผมเนี่ย
ครับ
เขาก็ตัวใหญ่แข็งแรง แต่เขาตีไม่ได้นะครับนะฮะ
เพราะอะไรอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเขารู้สึกมันหนักไปแล้วมัน feeling มันไม่ได้มันเห็นชัดเจนว่ามันเหมือนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กทันทีใช่ไหมแต่ผมตีไม้เขาซึ่งเขาก็จะใช้พวกเวจแต่เขาจะใช้พวกแบบก้านญี่ปุ่นเบาๆ
โอเค
แต่เป็นก้านเหล็กนะ ผมก็ตีแล้วมันรู้สึกแบบฟู่ฟู่มันก็ไปเหมือนกัน
ครับ
so ดังนั้นครับก็คือ whatever makes you happy ภาษาอังกฤษนะฮะ whatever floats your boat ได้หมดถ้าสดชื่น different strokes for different folks นะสำนวนฝรั่ง แบบนี้
I like that one.
ใช่นะครับ ดังนั้นก็หานะครับเขาเรียกว่าหา the right clubs นะครับ ก็แน่นอนคุณเคยได้ยิน put the right man in the right job ผมอยากจะบอกว่า put the right clubs in the right bag for the right golfer ขอบคุณมากครับปดอนครับ
For the right club. Exactly.
ใกล้จะมืดแล้วทรายยังรออยู่ฮะ ต้องให้ทันให้ทันนะครับ
ได้ครับ
ไปดีกว่าครับ